วันนี้อยากจะมาพูดประเด็นของการลอกสิวเสี้ยนค่ะ คือจะบอกว่าเนี่ยแผ่นแปะจมูกแบบนี้นะคะ แม่ลอกมาตั้งแต่สมัยวัยรุ่น และสิ่งที่มันออกมามันก็ออกมาเป็นหัวค่ะทุกคน แต่สิ่งที่ได้คือรูขุมขนเราจะกว้างมากค่ะ จนเขามีนวัตกรรมใหม่ค่ะ ที่เรียกว่าปฏิวัติวงการลอกสิวเสี้ยนเลยก็ว่าได้ และตัวนี้นะคะก็คือมาสก์เปปไทด์ดันสิวเสี้ยน เขาบอกว่าเป็นมาสก์ที่ช่วยดันสิวเสี้ยนออกมา วิธีใช้นะคะ ก็ง่ายๆเลย คือเขาอะจะมีสองแผ่น ขั้นแรกนะคะ ให้ใช้แผ่นที่หนึ่งก่อน นี่นะคะ เราก็แปะลงไป แปะลงไปแบบนี้นะคะ แล้วเราจะรอประมาณแบบ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ระหว่างนั้นเราจะแบบไปทำอย่างอื่นเลยก็ได้นะคะ ในกล่องนะคะ เขาจะให้ cotton bud แบบนี้มา ใช้ด้านที่มีรูแบบนี้นะคะ ค่อยๆถู เบาๆเบาๆเฮ้ยมันออกจริงๆอ่ะทุกคน เห็นไหมอ่ะ ยังไม่จบนะคะ ขั้นตอนต่อไปอันนี้สำคัญ แผ่นที่สอง คือเจ้ามาสก์ตัวนี้นะคะ จะมีส่วนผสม